ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ ในช่อง Praya Silparungsan แล้ว นี้ผมจะพามาดูความคืบหน้าวัดมหาธาตุสุโขทัย ซึ่งก็ ถามว่า ค่อนข้างจะ หายไปนานอยู่ คลิปวัดมหาธาตุล่าสุดที่ลงของ เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมื่อปีที่แล้วนี้ก็ถือว่านานมาก เพราะว่านี้ผมดองไว้เนื่องจากเรียนด้วยอะไรด้วยก็ไม่ค่อยได้มีเวลา ตอนหลังก็ได้ได้พักเมืองจินตนาการแล้ว แล้วก็ ค่อยๆมาทำตรงนี้ให้สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงหลายส่วน ปรับปรุงเนี่ยปรับปรับปรุงหลายส่วนเหมือนกัน เราจะมาชมว่าปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะ เห็นชัดสุดแล้ว นี่คือส่วนที่ปรับปรุงส่วนล่าสุดนะครับ ก็คือเรื่องของหลังคา เดิมทีเนี่ย ถ้าคนจำกันหลายคนจำกันได้เราจะใช้หลังคาสีนี้เนาะ สีส้ม แล้วก็เครื่องประกอบหลังคาจะเป็นสังคโลกสีเขียว นะครับ ซึ่งอันนี้ผมแบบต้นแบบมันมาจากวัดตะพังตะพังทอง ที่ มีเขาทำวัดจำลองนะครับ ก็เอาเครื่องสังคโลกสีเขียวเนี่ยมาเป็นตัวประกอบ โครงโครงสร้างขอบหลังคาเนี่ย หรือว่าที่ภาษาช่างเขาเรียกว่าปะลมก็ดี เรียกลำยองก็ดี อืม ทีนี้เนี่ยจากหลักฐานที่พบในวิทยานิพนธ์นะครับ หลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยที่มีอยู่ในหนังสือวิทยานิพนธ์อะไรก็ตามที่เขา ลงกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาพบว่า อ่า กระเบื้องเครื่องประกอบลำยองหรือว่าตัวบาลาลีหรือไอตัวที่มันเป็นยอดแง่งๆเนี่ยครับ ตรงสันหลังคาเนี่ยนะ ล้วนเป็นสีขาวทั้งหมด ก็เลยค่อนข้างที่จะ ต้องปรับนะครับ ซึ่งก็ทำใจอยู่หนึ่งปีแหละว่าแบบเฮ้ยจะสวยไหมว่าจะสวยไหม ก็ตัดสินใจว่าเนี่ยแหละก็ทำพอทำออกมาก็ใช้ได้นะครับ พอได้มันเป็นสีขาวยิ่งขาวมันจะขาวนัวนัวกว่านี้หน่อย ในส่วนของพระเจดีย์ก็มีการปรับสัดส่วนเหมือนกัน เพราะว่าภาพถ่ายบินโดรนเนี่ย กับภาพถ่ายภาพถ่ายบินโดรนภาพถ่ายทางอากาศ พอมาเทียบเคียงกันบางทีมันจะมีมุมที่มัน ไม่ไม่พอดีกัน หรือว่าไม่ไม่ทับกันพอดีอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูว่าตรงไหนใกล้เคียงสุด ก็ก็เทียบจากวิหารเป็นหลัก เจดีย์องค์นี้จะตรงกับตรงไหนของเสาของห้องวิหารอะไรเงี้ย ก็จะคลาดเคลื่อนบวกหนึ่งบวกสองลบสองนะครับ ก็จะไม่ได้ตรงเป๊ะ เพราะว่าเจดีย์บางองค์เนี่ยก็มีความลาดเอียง มีฐานเนี่ยเอียงออกจากแนวก็มีตั้งไม่ตรงแนวก็มี อันนี้ผมก็ทำให้มันตรงแนวขึ้น เพราะว่าการสร้างของคนโบราณบางทีก็จะมีความไม่เป๊ะอยู่ สำหรับหมู่นี้ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็จะมีบ้างก็คือในส่วนขององค์พระเจดีย์เนี่ยก็เลื่อนเนี่ยที่เห็นเป็นเนี่ยแถวใหญ่เนี่ยก็เลื่อนเหมือนกัน จะมีทั้งเจดีย์ทรงระฆัง เจดีย์ทรงดอกบัวตูม แล้วก็เจดีย์ทรงปราสาทนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมก็คือถ้าอย่างคลิปเก่าๆผมจะเรียกเจดีย์อีทรงที่มัน เนี่ยทรงนี้ อ่าเนี่ยทรงตรงหน้าเราเนี่ยนะ หรือว่าทรงที่เป็นองค์ประธานเนี่ย ผมจะเรียกว่าทรงพุ่มข้าวบิน ซึ่ง มันอธิบายที่มาที่ไปยากนะครับ กว่าทรงดอกบัวตูม ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่ที่เป็นประวัตินักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นดีอะไรก็ดี ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเจดีย์ทรงนี้ว่าดอกบัวตูมกันหมด ก็เลยพาน พาผมเรียกทรงนี้เป็นดอกบัวตูมไปด้วย นะครับผม สำหรับภายในพระวิหารหลวงเนี่ยเราก็ทำการปรับปรุง องค์พระประธานจากเดิมก็ พระเศียรท่านจะแปลกๆหน่อยนี้ก็ปรับให้พระเศียรท่านดูดีขึ้นหน่อยนึงแล้ว นี่ก็จะเป็นพระศรีสักยมุนีนะครับ ซึ่งก็คือ พระ ปัจจุบันเนี่ยท่านไปเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารที่วัดสุทัศน์เทพวราราม เดิมก็จะอยู่ที่นี่แหละ ฐานพระพุทธรูปตรงนี้ก็เปลี่ยนก็ลดลงไปชั้นหนึ่งนะครับ ของจริงเขาจะถัดลงมา ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องมีพระนั่งซึ่งก็เดี๋ยวกะเกณฑ์กันอีกที สำหรับพระยืนรู้สึกก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะ หรือว่ารู้สึกจะแต่งไฟใหม่หรือยังไงเนี่ยแหละ ให้ดูดีขึ้น อืม ใช่ ติดไฟตรงพระเศียรใหม่ นี่ไม่ได้มีปัญหามากนะครับ ส่วนอาคารอื่นจะเปลี่ยนหลังคาเป็นสีขาวไหมอ่าผมคาดว่าคงจะไม่ ซึ่งก็อันนี้ก็ตั้งใจให้มันขาวหลังเดียวเป็นแบบอย่างก่อน ส่วนหลังอื่นๆจะขาวหรือไม่นั้นก็ถ้าขยันก็จะทำครับ แล้วก็ น่าจะได้ เป็นคลิปที่สำคัญในภายภาคหน้า เพราะว่า เหตุผลหนึ่งก็คือคลิปตัววัดมหาธาตุเนี่ยเป็นวัดที่มีเจดีย์ บริวารเยอะนะครับ เยอะมาก ก็อาจจะทำคลิปสอนทำพระเจดีย์เนี่ยผ่าน เซิร์ฟนี้ด้วย แต่เดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะทำยังไง ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว เราก็จะพาชม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองทำพระเจดีย์อย่างย่อองค์สักองค์หนึ่งนะครับ ขอไปเปิดโหมดก่อน เราจะทำพระเจดีย์ อืม โอเค อ่ะเรามีฐานตัวอย่างหนึ่งองค์เนาะ ซึ่งเดี๋ยวทำเสร็จก็จะรื้อ เจดีย์แบบสุโขทัยเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยฐานที่เป็น ฐานปัดหรือฐานบัวเนี่ยนะ ก็คือต้องมีบัวคว่ำบัวหงาย หรือจะมีบัวคว่ำอย่างเดียวอยู่บนเขียงก็ได้ แล้วก็จะเป็นองค์ระฆังนะครับ สำหรับเจดีย์อย่างย่อ เอาองค์ทำองค์เล็กๆให้เราดูกันก่อนดีกว่า เป็นแบบอย่าง เจดีย์ใดๆก็ตามเนี่ย โดยหลักแล้วนะครับ จะต้องอ่ามีสิ่งที่เรียกว่าเขียงรองล่าง เขียงก็คือฐานปูนแบนๆที่ไม่ใส่รายละเอียดอะไร เนี่ยหนึ่งชั้นหรือสองชั้น แล้วแต่ว่าเราอยากจะหนุนเจดีย์ให้สูงหรือไม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบสองชั้นให้ดู พอขึ้นเขียงแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำในส่วนที่เป็นฐานปัดหรือฐานบัว บัวก็จะใช้บล็อกบันไดนะครับ วาง อืม วางให้เห็นเลย อ่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ตัวฐานบัวเนี่ยมันมีความกว้างนะครับ ก็จำเป็นจะต้องทำบัวนี้ให้มันติดกัน แต่ถ้าอยากให้มันมีดูมีเอวขึ้นเนี่ย ก็ขยับ อ่ะ อย่างผม ผมตั้งใจว่าจะให้มันเตี้ยๆเนี่ยพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันแข่งกับเจดีย์องค์อื่นนะครับ ก็จะเรียงไป อืม อืม อ่า นี่ตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะขึ้นองค์ระฆังแล้ว สำหรับองค์ระฆังเนี่ย เจดีย์ลายเนี่ยองค์ระฆังเขาจะเล็กนะครับ เราก็จะทำองค์ระฆังแบบเล็กให้ดูเป็นแบบอย่าง ลักษณะองค์ระฆังแบบเล็กก็จะต้องขึ้นตัวบล็อกบันไดเนี่ย ให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการเสริมฐานอีกชั้นหนึ่ง อ้อ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเจดีย์ทรง ระฆังเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดคำว่าคว่ำนะ ตามหลัก การเรียนแล้วเนี่ย เจดีย์ทรงระฆังก็ให้เรียกระฆังแหละครับ ไม่ต้องเรียกว่าระฆังคว่ำ เพราะปกติธรรมชาติเราคงไม่แขวนระฆังหงายกันอยู่แล้ว เราก็จะต้องแขวนระฆังคว่ำเป็นธรรมชาติของระฆัง ขององค์ระฆังเจดีย์นะครับ อ่าเนี่ยเราก็จะได้เจดีย์หนึ่งองค์ ถามว่าทำไมทรงมันแปลกๆ มันก็อย่างนี้แหละครับ เจดีย์ลายบริวารองค์ขนาดเล็กเนี่ยนะ เจดีย์ทรงเขาจะ พรวดพราดหน่อย เขาจะมีความ มีความเหมือนเจดีย์มีเอวอะ สมมุติว่า อันนี้สำหรับบางคนอาจจะสำลิดแล้วแหละ บางคนว่า เอ๊ะ ทำไมทรงดูแปลกๆ อยากให้ฐานมันดูหม้อต้อขึ้น อยากให้ฐานมันดูสมระฆังมากขึ้น วิธีแก้ทำอย่างนี้ครับ เติม เติมมุมให้เขา หรือจะทำให้มันเป็น เอ่อ แนวบวกอ่ะ ก็คือ สามคูณสาม แบบเว้นตรงมุมอ่ะ ก็ได้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะทำให้ทรงมันดูยาวจนเป็นพระปราง รู้จักพระปรางไหมครับ สิ่งที่เหมือนฝักข้าวโพดอ่ะ ซึ่งวัฒนธรรมสุโขทัยก็มีนะ แต่ว่าในวัดเขาไม่ค่อยนิยมทำกัน ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องฝังไฟ คือธรรมชาติอันนี้คนเล่น Minecraft จะทราบดีว่าไฟเนี่ยมันจะแพลมออกมาในตรงในบล็อกที่มันเป็นบล็อกที่ไม่เต็ม เช่นบล็อกบันไดก็ดีบล็อก slab ก็ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการฝังไฟที่ง่ายที่สุดก็คือวางมันเข้าไปในส่วนที่เป็นบล็อกบันไดนะครับ มันจะสว่างเฉพาะจุด อันนี้มันผมใช้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ สักอย่างหนึ่งอะนั่นแหละ ทำให้ท้องฟ้ามันอันนั้นหน่อย พระอาทิตย์ก็จะเทเลทับบี้นิดนึง อืม อันนี้ก็จะเสร็จพระเจดีย์ระฆังน้อยหนึ่งองค์นะครับ ครบเครื่องตามแบบแผน อ่า ทีนี้เนี่ยเราจะมาทำระฆังองค์ใหญ่ เอายกตัวอย่างองค์นี้ดีกว่า มันมีอยู่องค์หนึ่ง อันนี้นะครับ อ่า ตัวฐานองค์จริงเนี่ย เขาจะเป็นฐานรูป อ่า เหลี่ยมเนี่ยแหละ รูปเหลี่ยมขึ้นเป็นรูปแปดเหลี่ยม แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะให้ทำเป็นองค์ระฆังขึ้นมา ถ้าฐานเป็นแปดเหลี่ยมให้เราวินิจฉัยเลยว่าเป็นเจดีย์ที่เป็นไม่ใช่อิทธิพลเดิมของสุโขทัยนะครับ อาจจะเป็นอิทธิพลจากที่อื่น เพราะว่าสุโขทัยเนี่ยก็มีฐานแปดเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าฐานล่างสุดของพระเจดีย์ทรงระฆังมักจะขึ้นเป็นทรง อ่า สี่เหลี่ยม ฐานมักจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วถึงจะขึ้นองค์ระฆังขึ้นมา ถ้าเกิดว่าฐานมันมีเอวมีเหลี่ยมเนี่ย แสดงว่าเป็นอิทธิพลจากที่อื่น เช่น อยุธยาอะไรเงี้ย หรือสุโขทัยอาจจะสร้างเองนั่นแหละ แต่รับอิทธิพลแบบแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่ได้ว่าโดนอยุธยายึดแล้วก็ทำนะครับ วิธีทำเจดีย์ในอิทธิพลอื่นที่ไม่ใช่สุโขทัยเนี่ย สิ่งสำคัญเขาก็คือจะต้องมี อ่า เป็นฐานบัวนะ บัวคว่ำบัวหงาย ชั้นหนึ่งก่อนแล้วถึงจะขึ้นฐานนะครับ ถ้าเป็นเจดีย์สุโขทัยแท้เขาจะเป็นฐานเหลี่ยมแบนๆเนี่ย ฐานเขียงเหลี่ยม แล้วก็ขึ้นบัวถลาหรือก็คือไอ้ชั้นโดนัทเนี่ยครับ แต่ว่าชั้นโดนัทของสุโขทัยเขาจะไม่เหมือนอยุธยาขึ้นมาเลย แต่ถ้าเป็นอยุธยาเนี่ย ช่วงอยุธยาต้นก็ดีหรือก่อนหน้านั้นเนี่ย เจดีย์เขาจะต้องมีเอว ก็คือมีฐานบัวรองก่อนชั้นหนึ่งถึงจะขึ้น หลังจากเราทำปุ๊บเราก็จะได้ฐานแบบนี้ เก็ตนะ โอเคครับ เราจะไปต่อ เพื่อให้มันเป็นเอว เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะเพิ่มมันอีกหนึ่งชั้น การมีมีเอวหรือไม่มีเอว อ่า เอวเตี้ยหรือเอวไม่เตี้ยเนี่ย อันนี้อยู่ที่ดุลยพินิจของผู้สร้างนะ ถ้าในกรณีทำตามจินตนาการ เพราะว่า เออ เจดีย์เนี่ย มันก็ทำยังไงให้สวยอะนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบจำลองเราก็ต้องอิงแบบด้วย เช่นว่า เอ้ย ถ้าฐานมันมาเตี้ยก็ต้องจำเป็นจะต้องทำบล็อกปูบล็อกบันไดติดกัน หรือว่าวิธีแก้ก็คือบล็อกบันไดชั้นบน แบบหงายนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็น บล็อก บันไดแบบ ไอ้บล็อกบันไดแบบหงายข้างบน แล้วก็บล็อกเต็มบล็อกอะแบบคว่ำข้างล่างแบบ ใช้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันต้องมีเอวใช่ไหม ไม่มีเอวเราก็ต้องวางสองบล็อกอย่างนี้ จากนั้นเราก็มาปู ตัวชั้นที่มันเป็นชั้นๆโดนัทนะครับ ของเจดีย์สุโขทัยอยุธยาก็ต่างกันนะ ถ้าเป็นสุโขทัยเขาจะเป็นลักษณะของ เขาจะเรียกภาษาเฉพาะเขาว่าบัวถลา เหตุผลที่เรียกบัวถลา เพราะว่ามันเป็นบัวคว่ำซ้อนกันสามชั้นนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้มันยังหาเจดีย์ทำอย่างนั้นไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นฐานเจดีย์แบบ อ่า อยุธยาเนี่ย เขาจะเป็น เขาจะเรียกว่าชุดมาลัยเถา ก็คือเขาจะเป็นเหมือนวงโดนัทนั่นแหละ ซ้อนกันก็คือเป็นกลมๆ เจดีย์แบบเป็นวงโดนัทซ้อนกันยังสืบมาจนถึงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ แต่ทรวดทรงก็จะไม่ได้เตี้ยตันและ ทรงเขาจะดูผอมๆ ตึงๆอยู่ ทรงเขาจะเรียวกว่านะครับ ในรัตนโกสินทร์ อยุธยาก็จะป้อมๆ เหมือนวัดพระศรีสรรเพชญอะไรทำนองนี้ครับ อ่า พอเราได้เจดีย์นี้ขึ้นมาปุ๊บ ต่อไปเราก็จะขึ้นฐานองค์ระฆัง สำหรับฐานองค์ระฆังเราก็เว้นเข้าไปสักชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มันเคอะเขินเกินไป อืม จากนั้นเราก็ พอปูอันนี้เต็มเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะปูบล็อกสแลบ โดยรอบตรงทับไว้บนบล็อกบันไดนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อให้ มันดูหนาขึ้น สอนเร็วนิดนึงแหละ ดูออก หลายคนอาจจะ อ่า กดพอสเอา เดี๋ยวผมก็จะพอสเป็นจุดๆเหมือนกัน ว่าทำเสร็จแต่ละจุดก็จะถึงตรงนี้แหละ โอเค อ่ะ เราก็จะได้แบบอย่างแล้ว เห็นไหมครับว่าพอปูเนี่ยมันจะดูหนาขึ้นมา จากนั้นเราจะขึ้นองค์ระฆัง ถ้าองค์ระฆังองค์นี้จะเป็นถลาก็ได้ จะเป็นอันนั้นก็ได้ เพราะอาจจะเป็นอิทธิพลอื่นแต่ทำเป็นแบบตัวเองนะครับ ผมก็จะกลับไปทำแบบถลา ถลาที่ไม่ใช่ครูอะ เหมือนผมจะพยายามจะเล่นมุกแต่มันก็ไม่ขำอยู่ดี ช่างมันเถอะ สำหรับเออพระเจดีย์นะครับ อย่าลืมว่าเวลาเวลามันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มุมมันเท่าเดิม แต่ความกว้างมันอะจะน้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการค่อยๆลดมุมมันเข้าไปเนี่ย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ อย่างที่แรกครับ ฐานชั้นล่างสุดมันมีห้ามุมในทั้งหมด ห้ามุมใช่ไหม นี้ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มันจะมีห้ามุม แต่พอเราจะขึ้นไปปุ๊บ เดี๋ยวเราจะต้องมีเว้นระยะห่างระหว่างบล็อกบันไดเนี่ย มันจะกิน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องถดมุมมันให้มันเหลือ สี่ เป็นวิธีที่ดีนะครับ เพราะมันจะทำให้เจดีย์ อ่า แต่มันจะมีข้อ ข้อหนึ่งควรระวังคือมันทำให้เจดีย์ชันขึ้น ซึ่งการที่เจดีย์ชันขึ้นเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่าทรงที่คุณจะทำเป็นอิทธิพลอะไร เช่น ถ้าเป็นอิทธิพลแบบพวกอโยธยา อยุธยาเนี่ย เจดีย์ชันไม่แปลก แต่ถ้าเจดีย์สุโขทัยดูชันเนี่ย อันนี้ตลกแหละ งั้นจะต้องเจดีย์สุโขทัยบัวถลาเขาจะป้อมหน่อย ซึ่งก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจคนทำนะครับว่าประมาณไหน อ่ะ อย่างเราวินิจฉัย อ่ะ โอเค พอจะได้แล้ว แล้วก็ขึ้นชั้นสอง ชั้นสองเนี่ย จะเว้นหรือไม่เว้นก็ได้ แล้วแต่เรา แต่อันนี้เราจะทำเจดีย์สุโขทัย เพราะงั้นเราจะเว้นนะครับ เพราะเราจะทำให้มันเป็นแบบบัวถลา ไม่ใช่มาลายเถา ฐานจะไม่ติดกัน อืม โดยปกติแล้วผมจะไม่ทิ้งซากข้างในไว้มาก เพราะอะไร เพราะว่าการถ่ายเทแสงมันก็จะมีปัญหาด้วย เวลาเราจะตกแต่งไฟอะไรเงี้ย ในภายภาคหน้านะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เว้นไว้ ช่วงหนึ่ง อ่า โอเค ทำไมเราต้องทำกินไส้ในเข้าไปอีก ก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกว่า เราจะทำ พระเจดีย์แบบ สุโขทัยเนี่ยนะ มันก็จะต้อง มีการเว้นชั้น ซึ่งก็จะต้องตีบล็อกเนี่ยกินเข้าไปหน่อยนึง ถ้าเป็นมาลัยเถาก็ขึ้นไปแล้วครับ ให้มันติดกันทั้งแถว ก็คือถ้าเป็นมาลัยเถาจะขึ้นยังไง มาลัยเถาก็จะติดอย่างนี้ แล้วก็ปูบันไดขึ้นไปนะครับ แต่อันนี้เราทำแบบสุโขทัย เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องวาง บัวหงาย วางบล็อกบันไดแหละ แบบ ล้อบัวหงาย เป็น เพื่อให้แต่ละชั้นเนี่ยมันมีชั้นเฉพาะของมันนะครับ จริงๆมันเป็นบัวคว่ำหมดอะนะ แต่พอเวลาดูเดี๋ยวมันจะกลายเป็นชั้นเฉพาะมันเอง เนื่องจากว่า Minecraft มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ บล็อกมัน โดยเฉลี่ยอย่างที่ในกลุ่ม Minecraft ถาปัดทำไว้เนี่ย เราก็จะเฉลี่ยโดยหยาบๆว่า หนึ่ง บล็อกเท่ากับ หนึ่ง เมตร โดยง่ายๆนะ แบบง่ายๆ คนก็จะสูงเกือบ สอง เมตรนั่นแหละ ประมาณคนสูงไม่ถึง สอง บล็อกนะครับ ประมาณบล็อกกว่าๆจะ สอง บล็อก แต่ก็ไม่ถือว่าถึง สอง บล็อก อ่า ไอเจดีอย่างนี้มีที่ศรีสัชนาลัยด้วยนะ เจดีมีเอวเนี่ย ก็แสดงว่าอิทธิพล ของ อโยธยอยุธยานี่ก็ไปถึงแล้วล่ะ ไปถึงบ้างแล้ว แล้วเจดีย์สุโขทัยนิยมทำเป็นบัวถลา แล้วก็เป็นระฆังนะครับ แล้วก็ อ่า มันจะ คือมันองค์ประกอบมันจะไม่อันนั้นกัน มีดีเทล มีสัดส่วนไม่เท่ากัน นะ เรามาดูกันว่ามันเป็นชั้นเห็นไหม มันจะดูเป็นชั้นของพระเจดีย์ขึ้น จริงๆมันควรเป็นกลมอะนะ แต่เนื่องจากว่าบล็อก Minecraft เนี่ยมันทำกลมแล้วมันจะ มันยากหน่อย อ่า ท่านจะเห็นนะครับว่าพอมุมมันเท่าเดิมแต่มันถดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความกว้างมันน้อยลง เพราะนั้นชั้นต่อไปเพื่อให้เจดีย์มันดูชันขึ้น เราจะปูสาม เราจะ เหลือมุมแค่สามนะครับ เพราะเราจะขึ้นองค์ระฆังแล้ว องค์ระฆังก็จะได้มีมุมเหลือเยอะๆหน่อย อืม อ่า นี่นะครับ นี่ก็คือมุมละสาม อ่า พอมุมละสามเสร็จ เราจะ ทำยังไงต่อ อ่า เพื่อให้มันปูได้ ปูนี่เจ้านี่แหละครับ บล็อกเนี่ย ขึ้นอยู่กับบริบทความเหมาะสมเนาะ อย่างบางคนอยากจะทำเจดีย์สีเหมือนเจดีย์ ส่วนตัวอย่างเงี้ย อยากจะทำเจดีย์ตามจินตนาการ อยากทำเป็นเจดีย์สีปิด หรือเจดีย์ลงทองเนี่ย ได้หมดเลย แล้วแต่วัสดุ ก็ประยุกต์เอา แต่ว่าความข้อดีของการเป็นปูนล้วนก็คือปูนล้วนมันมีโค้งเว้าที่เราจะแก้ไขทรวดทรงมันได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งโบราณโบราณโบราณสุโขทัยนิยมติด แต่งทองที่ยอดเจดีย์นะครับ ไม่นิยมแต่งทั้งองค์ ผมก็จะรัดนี่แหละ บางส่วนบางส่วน อารมณ์เหมือนเจดีย์ทั้งเหนือ วัดธรรมดาธรรมดา แต่วัดหลวงก็น่าจะติดนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ติดทั้งโอ้โหเหลืองอลามอลองชองเหมือนที่นิยมกันเดี๋ยวนี้นะ คนละอย่างกัน บัวถลาเนี่ยมันมีไม่กี่ชั้นนะครับ ในวัฒนธรรม สุโขทัยอยุธยาต้น บัวถลาจะมีแค่สามชั้น มาลายเถาก็มีชุดแค่สามชั้น แล้วก็เป็นองค์ระฆังเลย เพราะเขายังเน้นองค์ระฆังอยู่ แต่พอมันเกิดพอเจดีย์ทรงเครื่องปุ๊บ มันเริ่มเป็นขาสิงเป็นบัวขาสิงเป็นบัวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ฐานก็จะเกินสามแล้ว อ่า นี่เห็นไหมมันจะดูเป็นชั้น ต่อไปเราจะขึ้นองค์ระฆัง อ่ะ ดูชัดไหมเนี่ย อ่ะ อย่างนี้นะ จะได้ดูชัดๆ เผื่อจะพอดกัน สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย เราจะมาปูองค์ระฆัง องค์ระฆัง ถ้าอยากได้องค์สูงก็ทำสูง อยากได้องค์เตี้ยๆก็ทำเตี้ยนะครับ ท้ายที่สุดมันก็ยังต้องให้ทำให้มันให้เป็นองค์ระฆังอยู่ ไม่ต้องไป ซีเรียสมาก คือการเป็น Minecraft มันก็ต้องพลิกแพลงอะนะ มันตามสัดส่วนมันก็จะ ตามสัดส่วน ได้ยากในบางดีเทลมันขนาดไม่เท่ากัน กับของจริง เราก็ต้องตัดสินใจ รู้จักตัดสินใจในการจะตัดสินใจทรวดทรง อ่า อ่ะต่อ เนื่องจากว่าเราตั้งจงใจทำให้มันเป็นสุโขทัยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำองค์ระฆังให้ดูป้อม แล้วเราก็ ติดชั้นนี้ เพื่อที่จะให้เจดีย์มันดูมีปลายมน ปลายระฆังเนี่ยมันดูมนเหมือนปลายระฆังจริงๆ สำหรับปลายระฆังมนหลายคนอาจจะใช้บล็อกบันไดนี่แหละช่วยเลย แต่สำหรับผม ผมทำเป็นต้นแบบ เอาไว้ให้ ว่ามันก็ทำได้แหละไม่ขี้เหร่ แล้วพอคุณจะขึ้นบัลลังก์ มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า ทำบัลลังก์ยังไง บัลลังก์นะครับ บัลลังก์ก็คือส่วนนี้ ส่วนรองรับเนี่ย อืม ไม่เหลือที่ว่างเห็นไหม แล้วคันจะทำย่อ ย่อมุมก็ไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วองค์ระฆังบัลลังก์มักเป็น สี่เหลี่ยม แก้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหลือมุมสาม ทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือมุมสอง เพราะว่าบัลลังก์มันเป็นมุมเดี่ยวใช่ไหมครับ ถ้าเราเหลือมุมสามแล้วมันจะมีที่ว่างเยอะ มันจะตะลุตลกตลกหน่อย เนี่ย ถดให้มันเหลือมุมสอง แล้วถ้ามีคำถามต่อว่า อ้าว แล้วไอ้บันไดที่ทำมาทั้งหมดอะ นั่นแหละผมทำสาธิตเฉยๆ อ่า พอดูอย่างนี้ อ้าว ทรงมันก็ยังดูตลกตลกอยู่นะ แก้ยังไง เรามีบล็อกนี้ เติมเลยครับ อืม เติมที่มุม ด้านข้างเราใช้วิธีนี้ อืม อืม ก็ดูโอเคนะ และที่ว่างที่เหลือล่ะ ตามเคยครับ ทำไมถึงปล่อยให้สแลบมีอิทธิพลมาก บัลลังก์มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนี่ครับ บัลลังก์มันเป็นสี่เหลี่ยมที่มี คล้ายๆกับเป็นบัวบัวหงายอ่ะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเราปล่อยมันสูงเนี่ย มันจะดูแปลกนะครับ มันต้องดูนี่เห็นไหม ทรงก็จะดูพอดี จากนั้นเราจะมาขึ้นยอดแล้ว เจดีย์ขนาดใหญ่การขึ้นยอดก็จะง่ายกว่าเจดีย์ขนาดเล็ก เสมอ ยอดพระเจดีย์ทรงระฆัง นะครับ วิธีขึ้นขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นเป็นคล้ายๆตัวบวกอยู่บนแก่นเดียว จากนั้นก็ ตลกสักหน่อย เราอาจจะทำใหญ่กว่านี้ได้ เช่นกัน ในกรณีต้องการความเป็นปากแตรให้เกิดกับพระเจดีย์สุโขทัย ก็อาจจะเติมอย่างนี้ขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง ส่วนนี้นะครับของจริงเนี่ยมันจะเป็นปล้องไฉนนะครับ ปล้องไฉนก็คือ อ่า มันจะต้องเป็นปล้องอะ ขึ้นไป ตัวปล้องไฉนนี่เป็นส่วนที่ทำยากทำเย็นจุดหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าเจดีย์องค์ใหญ่ก็จริงแต่ถ้าทำปล้องไฉนโตมันก็จะดูเหมือนเจดีย์นครนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่าปัญหาเรื่องสัดส่วนก็เป็นปัญหาข้อหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็เราแก้ปัญหาด้วยการหลบหลบสายตาได้ หลบหลักสายตาได้ อ่า อืม อืม มันจะดูเป็น ตัวปล้อง แล้วเราก็มาทำ มาหวด จริงๆเจดีย์สุโขทัยไม่มีมาหวดนะ เจดีย์สุโขทัยจะปล่อย อ่า ตัวรองป้องไฉนเนี่ยว่างโล่เลย อ่า พอทำเราก็จะเห็นจุดบอดละ อืม เสร็จแล้วครับ พระเจดีย์สุโขทัยหนึ่งองค์ ต่อไปเราก็จะตกแต่งไฟนิดๆหน่อยๆ การแต่งไฟหลบนี่ก็เป็น ทักษะเทคนิคที่ เหมาะแก่การเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เพราะว่า มันทำให้ งานเรามัน ดูนวลเนียน โอเค เรียบร้อยครับ พระเจดีย์สุโขทัยหนึ่งองค์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดผลงานสวยๆของผมในโอกาสถัดไป ซึ่ง เราก็จะเน้นหนักไปทางสุโขทัยและ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ทำเจดีย์ทรงอื่นๆ ซึ่งในช้อยก็จะมีแค่ เจดีย์ทรงระฆัง เจดีย์ทรงปราสาท เจดีย์ทรงดอกบัวตูม อ่า ถ้ามีพระปรางมา องค์เล็กๆ อาจจะทำให้ดูในนี้แล้วก็เดี๋ยวทุบทิ้งเอา นะครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ